สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนัสสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งว่าแหวะกับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยแต่ช่วงนี้มันจะหนักไปทางที่แสดงความคิดเห็นส่วนตัวแต่การคิดอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครรู้ฉะนั้นก็คือการที่เรามีความคิดแล้วก็เอามาออกมาสื่อให้ทุกท่านได้ยินได้ชมได้ฟังว่าเราคิดอย่างไร ช่วงนี้ก็จะหนักหน่อยนะคะกรณีนี้ตามที่ขึ้นขึ้นหัวข้อเลยค่ะพี่น้องขานะคะ เวลาที่ดีๆเวลากาแฟ เอฟ ซี หลายคนบอกว่าเห็นมาดามหน่อยดื่มกาแฟตอนเช้าแล้วนี่ก็ลุกขึ้นไป ชงกาแฟมาดื่มเลยวันนี้มีพิเศษนิดนึงค่ะพี่น้องขา บ่ได้กินเบิดหรอกค่ะแต่ว่าพ่อใหญ่เราซื้อมาให้ค่ะพี่น้องค่ะซื้อมาให้สำหรับกินกับกาแฟมีอย่างละชนิดชนิดอย่างละสิบก้อนสิบก้อนพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยกินกินบ่หลายหรอกพี่น้องเด้อกินอย่างละหน่อยค่ะ อ่ามันตื่นสายพักผ่อนหลายๆแล้วก็ตื่นสายก็มานั่งวัดไปแวะกับพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะตามที่ขึ้นหัวข้อเลยนะพี่น้องเนาะ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีรอบนี้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าติ่งสัมภเวสีคู่จิ้มคู่เด้าจันไรคู่จิ้มนะคะพี่น้องค่ะคู่จิ้มเด้าจันไรเนี่ยรู้สึกว่าการปราบมารออกทางช่องนี่มันจะได้ผลอยู่เพราะว่ามันไม่มีใครเข้ามาเข้ามาอีกกันนะคะพี่น้องคะไม่มีใครขอตรีนมีกระย่อมกระแย้มอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะอย่างที่บอกนะคะพี่น้องคะการที่เรามีช่องการที่เราเอาอะไรออกมาเสนอนั่นนะคะพี่น้องคะยิ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ เสนอในสิ่งที่เล่าให้ผู้คนฟังตามที่เรามีความคิดอย่างไรเผอิญมันไปตรงกับพี่น้องประชาชน เอฟ ซี ทุกท่านหลายคนที่เข้ามาชมมาฟังให้ทางเห็นด้วยไปด้วยกันอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขาแต่รอบนี้คลิปนี้มาดามหน่อยขออนุญาตบอกตรงนี้แล้วกันว่ามีน้องคนหนึ่งมีการคอมเมนต์มาคลิปล่าสุดนั่นแหละค่ะแต่ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าคอมเมนต์ไม่ดีนะพี่น้องนะคอมเมนต์ดีค่ะอันนี้ก็ขอบคุณน้องหลายๆซึ่งการที่น้องเขียนคำนี้มันจะเป็นการที่หลายคนอาจจะอยากจะได้คำตอบหรือไม่ก็มีการถามอยู่ในในเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อเลยบอกว่าพี่จะด่าอีกนานไหมตอนแรกอ่านแล้วก็ตกใจนะตอนแรกก็อ่านแล้วก็ตกใจนะบอกว่าน้องบอกว่าพี่จะด่าอีกนานไหมถ้าเอาแค่นี้ถ้าด่าอีกนานไหมนี่เอาแค่นี้ก็ เอางานเข้าอีหม่อมแม่อีกแล้วประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ถ้าเราอ่านให้จบอ่ะก็เข้าใจได้นะคะพี่จะด่าอีกนานไหมด่าให้มันอายมุดดินหนีนั่นน่ะน้องเขียนมานะคะพี่น้องคะถ้าใครที่ได้ไปฟังคลิปแล้วก็ได้อ่านอะไรยังไงก็คงจะได้ผ่านสายตาอยู่ละในการคอมเมนต์ ในในน้องคนนี้นะคะพี่น้องคะ มาดามหน่อยก็เลยเอาไปขึ้นหัวข้ออันนี้ก็ขอบคุณน้องนะพี่น้องนะไม่ผิดนะไม่ผิดนะเหตุการณ์นี้ในคลิปนี้ไม่ผิดค่ะพี่น้องขาแต่มันเป็นการที่การที่น้องเขียนมาแบบนี้คนอื่นอาจจะได้รับคำตอบด้วยเหมือนกันสงสัยหรือมีความในใจคาใจอยู่อยากจะรู้เหมือนกันว่าอีห่ามึงเอ้ยมึงสิดาเขาหอดใส่อะไรอย่างไงนะนะคะพี่น้องขาก็คือเป็นการตอบที่ดีอ่ะตอบน้องก่อนแล้วกันค่ะพี่น้องขาในส่วนของที่มาดามหน่อยพูดถึงคู่จิ้มมอม้านะจันไรเด้าบรรลือโลกนั่นแหละค่ะพี่น้องขาฉะนั้นก็คือข้อแรกสิ่งที่เราพูดถึงก็คือเป็นการที่เป็นการเนรคุณที่พูดถึงเนี่ยนะคะพี่น้องขาเป็นการที่ เนรคุณของคนปลุกปั้นขึ้นมาคนที่พาโด่งพาดังมา เป็นคนที่พามีแรกนั่นแหละค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยพูดถึงอย่างนั้นหรือมนคุณคนมันไม่เจริญรุ่งเรืองโด่งดังแล้วก็ตอนนี้ก็จอบเบิงจอบเบิงอยู่เนี่ยเห็นบอกว่าจะขึ้นเวทีจะขึ้นทำการกุมปงกุมปิดวันที่ห้ามีนามิใช่เหรออีก สี่ห้า วันนี่แหละค่ะพี่น้องขานี่คือเราก็รอดูอยู่ว่าสิ่งที่เขาจะได้รับผลก็ไม่ว่ากันหรอกกันนะคะพี่น้องขาแต่การที่การโอ้มีการประโมทครั้งยิ่งใหญ่อะไรอย่างไรเนี่ยจะได้สมกับคำที่ประโมทหรือเปล่าได้ค่าน้ำลายบอของพ่อใหญ่ไหนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่เราก็จอบเบิงอยู่คือกันแต่บอกว่าเอ้ยมึงบ่มีหยังมึงอันไปซื้อมึงบ่ได้เฮ็ดหยังเขามึงบ่ใส่มึงสิบอกเขาเฮ็ดหยังมึงบ่ได้เสียเงินเสียทั้งเงินเงินเขาอะไรเอาก็ไม่ได้ว่าคนปลูกคนปั้นอย่างเช่นเสียหายเราก็ไม่ได้ว่านะพี่น้องนะเพราะว่าเสียหายเนี่ยก็เป็นอาชีพของพ่อใหญ่ไหอยู่แล้วว่าใครที่อยู่ในกระแสก็เป็นปกติของอาชีพเขานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเราก็ไม่ว่ากันแต่เรารอสมนาไอ้คู่จิ้นที่มันเนรคุณเนี่ยสักพักหนึ่งในเมื่อมันสะดอข้างในมันเป็นคนที่เนรคุณคนอยู่แล้วมาอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นผู้พ่อใหญ่ไหหรือเป็นใครก็ตามที่จะเอาไปป้งไปปั้นตามกระแสนั่นนะคะพี่น้องขาแล้วเจ้าก็สิหัวนรกมีจริงอันนี้คือถือว่าชัดเจนนะคะพี่น้องขาฉะนั้นก็คือการที่เราคิดในสิ่งที่มันเนรคุณคนเนี่ยมันเป็นการแทงข้างหลังเป็นการเนรคุณเนี่ยเรามองว่ามันไม่ถูกต้องนั่นแหละคือสิ่งที่เอามานั่งบอกไปแวะนี่แหละค่ะพี่น้องขามันก็มีติ่งเข้ามาที่บอกว่าเป็นติ่งคู่จิ้มเด้าจันไรนี่แหละก็เข้ามาเขียนนู่นนี่นั่นประดำหน่อยก็มีการขึ้นเวทีทุกชื่อทุกชื่อไปอย่างที่ว่าอย่างที่บอกช่องนี้เป็นช่องปราบมารนั่นแหละค่ะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าในสิ่งที่ ไอ้ไอ้คลิกอะไรลงไปเนี่ยไม่ไม่ต้องมาบอกมาสอนมาดามหน่อยก็รู้นะคะพี่น้องคะคลิกอะไรลงไปมันก็จะมีคนเห็นด้วยเห็นต่างเราเข้าใจอยู่ตรงนั้นแต่ช่องฮักนัสวีเดนนี่โดยเฉพาะหม่อมแม่เนี่ยหม่อมแม่อ่านเจอแล้วมันก็แน่นอนคุณเขียนมาเราก็ตอบคุณมันก็เป็นสิ่งที่แฟร์ๆอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องขา ก็เลยมีการว่าน้องก็มีการเถียงเขียนมาถามคอมเมนต์ล่าสุดตะกี้บอกว่าพี่จะด่าอีกนานไหม ด่าให้มันอายมุดดินหนีเลยน้องว่าอย่างนั้นเอาเป็นว่าพี่เข้าใจในทางที่ดีที่น้องถามกันแล้วกันก็เลยเอายกยกมาตอบแล้วกันพี่จะด่าแบบนี้ไปจนพวกตริงตริงมันตรายหรือไม่ก็หรือไม่ก็ค่ะพี่น้องคะจนที่รอคงไม่นานคงไม่นานรอมันออกฤทธิ์ออกเดชแล้วพ่อใหญ่ไหก็สิรู้ว่านรกมีจริงแล้วพ่อใหญ่ไหก็สิบอกว่าโอ้โห เขาเตือนกูกูกับบ่ฟังนั่นแหละค่ะพี่น้องคะจนจะรอตรงนั้นแหละรอกระทืบซ้ำไงนะคะคิดว่าคงไม่นานนะคะว่ารอกระทืบซ้ำแต่พวกที่เนรคุณคนเนี่ยไปอยู่ที่ไหนมันก็ไม่เจริญหรอกนะคะฉะนั้นก็คือมันเป็นคู่ตับคู่ไตคู่ที่บ่ถูกกระโบกตานี่แหละก็เลยอาจจะพูดยาวไปเพราะว่าระยะเวลาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ว่าฤทธิ์เดชของคู่จิ้มเด้าจันไรเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ออกเดชตอนไหนอ่ะนะคะแล้วก็สิว่าไปจนติงมันตายพุ่นละนะคะพี่น้องคะไอ้ติงติงทั้งหลายนี่มันก็จอบฟังจอบปึงไอ้จอบฟังจอบปึงคิดเห็นต่างคิดเห็นในสิ่งที่เราพูดไปไม่เห็นด้วยอะไรอย่างไรคิดต่างนั่นแหละเราก็รับได้อยู่นะไม่ใช่ว่ารับไปได้แต่ตัวแม่ในการในเมื่อคุณเขียนมาแล้วเราก็แค่หยิบยกมาตอบก็แค่นั้นเองแต่การตอบนี่ก็จะมีเทคนิคแพรวๆสะดอแต่ละอันอย่างไงอะไรยังไงตอบมันก็อยู่ที่ว่ามาดามหน่อยนี่เป็นคนที่มีหลาย character หลายซิม ประมาณมีหลายซิมอย่างที่ว่ากกอกบอกว่ามีสองซิมสามซิมมาดามหน่อยนี้มีเป็นสิบซิมอยู่ที่ว่าแต่ละซิมจะใช้กับใครเวลาไหนงานอะไรเรื่องอะไรกับใครนั่นแหละค่ะพี่น้องขานะคะขึ้นอยู่ที่วันเวลาสถานที่ใครเป็นคนพูดด้วยนะนะคะพี่น้องขาฉะนั้นก็คือกับการที่ตอบติ่งพวกนี้มันก็จะมีเยอะแยะมากมายก็เป็นช่องปราบติ่งปราบมารกันแล้วกันไม่ว่ามาดามจะพูดเรื่องอะไรอย่างไรคนที่มันบ่ถูกกระบอกตามันก็มีเยอะแยะเข้าใจอยู่นะคะฉะนั้นก็คือกับการที่ยกขึ้นมาตอบนี่ก็ถือว่าเป็นปกติแต่น้องก็มีการถามอันนี้น้องถามดีนะพี่น้องนะน้องไม่ได้บอกว่าถามไม่ดีนะเราตีความหมายก็คือน้องถามดีถ้าไปอ่านแค่ท่อนแรกพี่จะด่าอีกนานไหมโอ้โหมันก็เจ็บจี๊ดอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่พอน้องเขียนต่อว่าด่าให้มันด่าให้มันอายไปเลยประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะฉันก็คือพี่ด่านานไหมพี่ด่าให้มันอายมุดดินหนีไปเลยพะนะโอ้น้องก็พูดเพราะนะอายมุดดินหนีนั่นน่ะคนรุ่นนั้นล่ะมันบ่อายมุดดินหนีหรอกค่ะฉะนั้นก็คือเอาให้มันบ่ให้ในมุดดินหรอกล่ะคำแพงอีแม่นะน้องคนที่เขียนมานะเอาให้มันอกแตกตายนะไอ้ไอ้หยังก่อคือหยังก่อ <coughs> เลือดซ้ำอกซ้ำน้องตายนะนะเพราะว่ามันมันไปชื่นชมคนที่เนรคุณน่ะแน่นอนล่ะถ้ายิ่งไอ้ชื่นชมก็ไม่ว่าหรอกค่ะพี่น้องขาแต่ถ้ามันเข้ามากวนตรีนมาขอโดยเฉพาะมาเจอช่องฮักนะสวีเดนนี่ก็เลยตอบตรงแฟร์ๆไม่โกงก็ถือว่าเป็นการแฟร์ๆอยู่นะฉะนั้นก็คือเขียนมาตอบไปนั่นเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วถ้าอ่านเจอเราก็จะพยายามที่จะตอบแบบนี้น้องถามว่าจะด่ามันอีกนานไหมพี่ด่าให้มันอายมุดดินหนีเลยน้องใช้คำพูดที่ไอ้มุดดินหนีนี่มันเป็นคำธรรมดาธรรมดานะมันไม่เข้ากับดองแตรดไอ้พวกติ่งทั้งหลายนะคะให้พวกนั้นมันกระอักเลือดตายนั่นน่ะคืออยู่ให้พวกนั้นมัน ตายตกนรกไปก่อนก่อนเด้อพี่เด้อนั่นน่ะเออคืออยู่นะพวกนี้นะไอ้บอกว่าอายมุดดินหนีนั่นบ่อายมุดดินหนีหรอกเดี๋ยวสักหน่อยจักหน่อยเนี่ยลงคลิปนี้แล้วจักหน่อยมันก็สิโผล่มาเพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปไปที่เอาขึ้นมาหน้าจอมาตอบนี่แหละค่ะพี่น้องคะมันก็หายหัวไปหมดมันตายห้องแต่หาไปแล้วละมั้งพวกติ่งทั้งหลายนั่นพวกสัมภเวสีโดยเฉพาะนะคะพี่น้องขาเผอิญไอ้พวกติ่งว่าลืมหูลืมตาเนี่ยมันแดกแต่ครี่อย่างที่ว่าเพราะว่ามันไม่ได้แดกข้าวมันแดกแต่ครี่ว่างๆก็บอกให้มันไปแดกหญ้าแห้งแทนครี่บ้างมันจะได้มีสมองทั้งๆที่เขาก็รู้กูดังเบาแวะๆปากจนจะเสียคอแตกเนี่ยกูก็พูดถึงว่าความที่มันทำทุเรศทุรังขนาดนั้นมันเนรคุณคนที่ปลูกที่ปั้นมันมาแท้ๆจนมันมีแรกเนี่ยเออจนมันมีแรกเนี่ยเออมันไปเนรคุณเขาได้อย่างไรการที่พ่อใหญ่หายเอาไปปลุกไปปั้นก็บ่ว่าหรอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์พ่อใหญ่หายนั่นคือชัดเจนนะอธิบายให้ฟังกับการที่โอเคพ่อใหญ่หายหรือใครก็ตามถึงจะไม่ใช่พ่อใหญ่หายแต่มันก็อยู่ในช่วงที่โอ้ยกระแสมาแรงก็เต้นคุบปะปะเพื่อฟุกอันนั้นก็ว่ากันไปเราก็ไม่ว่ากันหรอกคนที่ใครใครจะไปปลุกไปปั้นนะคะพี่น้องค่ะแต่ที่รอนางบอกแวๆอยู่นี่ก็เพราะว่าอะไรรอสูหน้ากระทืบซ้ำไงว่ามึงเมื่อไหร่มึงจะออกฤทธิ์จะไวหรือจะช้านั่นแหละคือสิ่งที่เรารออยู่ตอนนี้นะคะและที่สำคัญก็คือพวกติ่งติงมันก็เข้ามาเราก็ตอบติ่งก็เป็นปกติอยู่นะพี่น้องนะเพราะว่ามันเป็นงานถนัดถือว่าชัดเจนนะมันเป็นงานถนัดของหม่อมแม่นี่แหละถือว่าชัดเจนนะคะพี่น้องคะโอเคอย่างนั้นก็เดี๋ยวยังไงจะขึ้นเวทีอยู่ค่ะพี่น้องคะวันนี้จะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนอยู่เดี๋ยวกินกาแฟดื่มกาแฟกินของไอ้กินกับกาแฟเดี๋ยวก่อนค่ะพี่น้องกินอย่างละนิดละหน่อยดอกเพราะว่าบ่ได้กินหลายเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องห่วงกับโรคภัยของมาดามหน่อยเนี่ยกินได้นิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะขึ้นเวทีอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะคะขอบคุณทุกเสียงทุกสายสวัสดีค่ะ